มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศร
ยามที่ฟ้าเริ่มีส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำ
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
วนเวียนจนแข็งของเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
นั้นเสถียรสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทั้งวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุดหวังฟ้าทิ้งทางสิ้นมาเข้าป่าดง
เรามาพบพระศึกษาชีวี
กิ่งรากไม้แห่งเลยหลง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
บำเพ็ญทุก
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
รกิยา เห็นแล้วจึง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
คอยร่องรอยสุดสังเวชนา แล้วจึงได้รู้ว่า
ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
ไม่ใช่หนทางสว่าง
ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโน
การเวียนจัก
สุขมาวหติ
ของจักรวาล
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
นำกาย วายการ
ย่อมนำความสุขมาให้
สงสาร
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ลงี
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
สายพินขีดนั้นตามรอยให้มันเริ่มย่อมลง
ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ
ละเลยและลืมหลง
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
แต่คงสำเนียงเป็นเพียงไหม
ธรรมเทศสีปราภโว
แค่สาย
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล การทอดกฐินนะ การทอดกฐินวัดวาอารามต่างๆก็ เตรียมความพร้อมในการรับกฐินที่ศรัทธาญาติโยม ในชุมชนบ้าง จากต่างจังหวัดบ้างจากเมืองหลวงบ้างมาทอดตามถิ่นชนบทเป็นกฐิน สามัคคีบ้างเป็นกฐินส่วนบุคคลบ้าง เป็นกฐินพระราชทานบ้าง ทำไมถึงมีกฐินมากมายหลายประเภทอย่างนี้ เพราะว่าวัด ในประเทศไทยของเรานี่ โดยรวมๆนี่ก็มีอยู่อยู่สามประเภทด้วยกัน วัดที่เป็นสำนักสงฆ์สำนักสงฆ์คือยังไม่ได้เป็นวัด วัดที่เป็นวัดราษฎร์วัดราษฎร์ทั่วไปก็คือวัดตามชนบท วัดที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้น วัดหลวงนะวัดที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะวัดหลวงนี่ก็ในเมืองไทยของเรานี่ในประเทศไทยของเรานี่มีร่วม สองร้อยกว่าวัด ก็จะต้องรับกฐินหลวง กฐินหลวงก็คือกฐินที่พระองค์พระราชทานให้กับหน่วยงานต่างๆไปทอดถวาย นะบางบางวัดพระองค์ก็เสด็จไปเองเนี่ยกฐินหลวงบางบางวัดวัดที่เป็นอยู่ในเมืองอยู่ในหัวเมืองวัดที่สำคัญสำคัญ ที่เป็นพระอารามหลวงชนิดพิเศษนะพระองค์ก็เสด็จไปเองหรือโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จไป ส่วนวัดราช วัดราชคือวัดในชนบททั่วๆไปนี่ก็ชาวบ้านชาวเมืองก็พากันทอดถวาย บางวัดถึงจะเป็นวัดราช ก็ได้รับกฐินพระราชทานเช่นเดียวกันก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระศรัทธาก็ ไปเสด็จไปทอดถวายด้วยพระองค์เองเรียกว่ากฐินต้นนะพระองค์ก็เสด็จไป ทอดถวายด้วยพระองค์เองก็มีจำนวนไม่มากหรอกนะฮะในประเทศไทยของเรา การทอดกฐินนี่มีมาอย่างไร มีมา ตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลเป็นพระบรมพุทธานุญาต ที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ในพระวินัยเพื่อต้องการให้พระสงฆ์ได้เปลี่ยนจีวรได้เปลี่ยนผ้า พระนี่มีผ้าที่สำคัญสำคัญอยู่สามผืนด้วยกัน ผ้านุ่งผ้าห่มผ้าซ้อนผ้านุ่งผ้านุ่งนี่เรียกว่าผ้าสบง ผ้าห่มก็คือผ้าจีวร ผ้าซ้อนนี่ก็คือผ้าสังฆาติอย่างอย่างผ้าสังฆาตินี่ที่พาด พาดบานี่ ผ้าสังฆาตินี่ก็เป็นผ้าเรียกว่าอเนกประสงค์ใช้ห่มเวลาหนาว ใช้ห่มแทนจีวรก็ได้เวลาจีวรเปื้อน ถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็มาพาดบ่าไว้ เวลาประกอบพิธีกรรมของพระสงฆ์ มีเฉพาะพระสงฆ์เท่านั้นสามเณรจะไม่มีผ้าสังฆาติ เวลาทอดกฐินผ้าที่เป็นผ้ากฐินนี่ก็คือ ในสามอย่างนี้แหละอย่างใดอย่างหนึ่ง บางวัดท่านก็อาจจะเลือกเอาผ้าสบงบางวัดท่านก็อาจเลือกเอาผ้าสังฆาติ บางวัดท่านก็เลือกเอาผ้าจีวรนี่แล้วแต่สะดวกที่จะครอง ที่จะรักษา ให้เป็นไปตามพระบรมพุทธานุญาต ความเป็นมาของกฐินเนี่ยที่ท่านกล่าวไว้ในพระวินัยเนี่ยท่านกล่าวไว้อย่างนี้ว่าภิกษุชาวเมืองปาถาสามสิบรูป เป็นผู้เคร่งครัดในวินัยด้วยนะ และก็ถือปฏิบัติธุดงค์ ถือปฏิบัติธุดงค์อย่างเคร่งครัดสามสิบรูปนี่ ชาวเมืองปาถาก็พากันเดินทาง ไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะ ไปฟังธรรมิกถาเพิ่มพูนความรู้พูดง่ายๆเพื่อจะได้เกิดความสว่างทางธรรม จะได้เป็นประโยชน์ในการประพฤติปฏิบัติธรรมก็พากันเดินทาง จากเมืองปาถาไปแต่พอถึงเมืองสาเกตก็ได้กำหนดระยะเวลาจำพรรษาพอดีเลยก็พากันจำพรรษาที่เมืองสาเกต ด้วยความระลึกถึงพระพุทธองค์ตลอดเวลาเมื่อไหร่เนาะจะออกพรรษา สามเดือนนี่เนิ่นนานเหลือเกินนะระลึกถึงพระพุทธองค์ตลอดเวลาพากันประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่เมือง สาเกตด้วยความยากลำบากนะเพราะว่ามันติดขัดแล้วการปฏิบัติธรรมถ้าได้ไปสนทนาธรรมกับพระพุทธองค์ก็คงจะ แจ้งสว่างขึ้นนะก็คิดถึงพอออกพรรษาแล้วรีบเดินทางเลยนะทีนี้ รีบเดินทางจากเมืองสาเกตไปเพราะว่าจากเมืองสาเกตนี่ไปเมืองสาวัตถีซึ่งพระพุทธองค์จำพรรษาอยู่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถีนะ แค่เพียงหกโยชน์เท่านั้น หกโยชน์ก็ไม่ใช่ระยะทางที่ใกล้ๆ โยชน์หนึ่งมันสิบหกกิโลนะหกโยชน์ก็เท่าไหร่ละคูณเข้าไปก็เก้าสิบหกกิโลนะ จากระยะทางจากเมืองสาเกตถึงเมืองสาวัตถี เดินทางไปฝนก็กำลังตกนะฝนกำลังตกปล่อยๆเลยเพราะว่ามันช่วงออกพรรษาแล้วนี่ยังเป็นฤดูฝนอยู่ น้ำก็เจิ่งนองไปตามถนนถนนยังไม่ดีเหมือนเมืองไทยเราในปัจจุบันถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ผ้าที่พระสงฆ์ท่านห่มนะก็เรียกว่าเป็นผ้าฝ้ายก็เปื้อนขี้ดินขี้โคลนไปโอ้ย บางที่ก็ลำบากนะลุยโคลนไป นะเปียกน้ำเปียกปอนไปนะฝนตก ลำบากในการเดินทางกว่าจะถึงเมืองสาวัตถีนี่ใช้เวลานานทีเดียวเก้าสิบหกกิโลนะ เก้าสิบหกกิโลอย่างน้อยก็ต้องสิบวันนะถ้าเดินวันละสิบกิโลสิบกิโลสิบกิโลไปนี่สิบวัน กว่าจะถึงอ่ากว่าจะถึงที่เมืองสาวัตถีวัดพระเชตวันพอไปถึงก็รีบเข้าไปกราบทูล อ่ากราบทูลด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสธรรมิกถาสนทนาด้วยถึงความทุกข์ยากลำบากถึงการเดินทางว่าเป็นยังไง ด้วยความเมตตานะระลึกถึงความตั้งใจของภิกษุชาวเมืองปาฐาเหล่านั้นว่ามาด้วยความตั้งใจมาด้วยความศรัทธา นะภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูลให้ทรงทราบถึงความทุกข์ยากลำบากในการเดินทางพระองค์ก็ชื่นชมถึงความเพียร ความพยายามในการเดินทางที่จะมาเฝ้าถึงเมืองสาวัตถีว่ามีความพยายามอย่างยิ่ง อ่าแล้วก็เห็นความสำคัญของการประพฤติปฏิบัติธรรม พระองค์ก็เลย ตรัสบอกว่าต่อไปนี่ภิกษุทั้งหลายเมื่อออกพรรษาแล้วอย่าพึ่งไปไหน ให้อยู่ทำจีวรเสียก่อนนะให้มันขาดฤดูฝนให้ฤดูฝนหมดเสียก่อน ถ้ามาอย่างนี้ก็เห็นไหมเปียกปอนไปหมด เปื้อนขี้ตมขี้โคลนนะเรียกว่าได้รับความลำบากในการเดินทางนะพระองค์มีจิตเมตตา แล้วก็ตรัสอนุญาตให้ทำจีวรเสียก่อนให้กรานกฐินเสร็จเรียบร้อยเสียก่อน จะเดินทางไปไหนมาไหนให้ค่อยเดินทางไป ภิกษุเหล่านั้นได้ฟังธรรมก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะเพราะฉะนั้นการกรานกฐินนี่การกรานกฐินนี่จึงเป็นพระวินัยเป็นพระบรมพุทธานุญาตที่ทรงอนุญาตให้แก่ภิกษุทั้งหลายเมื่อนางวิสาขาทรงทราบว่า พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ภิกษุกรานกฐินเสียก่อน ทำจีวรเสียก่อนนางก็ไปขออนุญาต ขออนุญาตถวายกฐินเป็นคนแรกเลยนะ กับพระสงฆ์ คือถวายกฐินกฐินเป็นสังฆทานเป็นทานที่ถวายแด่สงฆ์โดยเฉพาะ เมื่อสงฆ์ได้รับแล้วเนี่ยก็ ต้องไปพิจารณาดูว่าผ้าที่ได้รับมานี้จะให้แก่ภิกษุรูปใด ก็จะพิจารณาจากภิกษุผู้มีจีวรเก่าคร่ำคร่าแล้วก็ให้ภิกษุรูปนั้นแล้วพระทั้งหลายก็ช่วยกัน ช่วยกันตัดช่วยกันเย็บจีวรพระพุทธองค์ก็เสด็จมาเป็นประธานทรงช่วยตัดช่วยเย็บเหมือนกัน จีวรก็ใครเป็นคนออกแบบล่ะพระอานนท์พระอานนท์ท่านเป็นผู้ออกแบบเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยพระมีผ้าที่ผืนใหญ่มากเลยนะ ได้มาก็เย็บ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 เป็นผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ใช้ไปตากไว้มีโจรมาขโมยผ้าของพระไป มีพวกเดรัจฉีนักบวชข้างนอกมาขโมยไปบ้าง นะก็เลย ทำให้พระพุทธองค์เนี่ยทรงตรัสเรียกพระอานนท์ในครั้งที่เสด็จขึ้นไปเขาคิชกูฏ พระอานนท์ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์เธอสามารถออกแบบจีวรได้ไหม ให้ทำเป็นเหมือนผืนนาของชาวแคว้นมคธเนี่ยเป็นเป็นตาเป็นตาอย่างนี้เนี่ยทำได้ไหม พระอานนท์บอกว่าทำได้พระพุทธเจ้าค่ะ ทำได้ทำได้แล้วก็ออกแบบมา เราจะสังเกตว่าจีวรผ้าจีวรของพระเนี่ยมันก็เป็นตาเหมือนเป็นตาเป็นคันเป็นมณฑลน้อยใหญ่เป็นกระทงน้อยกระทงใหญ่